ตอนเนี้ย
เออค่อยนึกความหลัง
ไม่ทำไมมันถึงชะล่าใจขนาดนี้
เดี๋ยวไว้คุยกัน
เรามีเวลา2 ชั่วโมง
เรามีเวลา
ตอน
ชั่วโมง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงตอนนี้คือวิลลี่ KTC อยู่ในเกมคนเดียวแล้วมันกำลังสร้างหน้าต่างเหล็กแต่ว่าเป็นบ้านฉากสร้างหน้าต่างเหล็กบ้านฉากสามารถเข้ามาได้นะมึงมาตรงเนี้ย
ต่างเด็กบ้านฉากก็ต้องเจอมันดิ
ใช่เจอสวัสดีครับผม CPU ขึ้นร้อยครับผมโทษที
มันต้องยิงกันยิงอยู่แล้วล่ะยิงนี่อยู่แล้วล่ะ
กุญแจสีทองให้ผมค้าบเหรอครับ อ๋อ ไม่ได้ครับผม engineer ผมไม่ advance โทษทีฮะ
มันอยู่ตรงไหนบอย มันอยู่ในเมือง
ไม่อยู่บ้านฉากตรงข้ามกับทางเข้าบ้านมันอะที่พวกไอฮาร์ดกับไอ้ใหญ่มาซุ่มอะเอออยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ใครรู้ทางนำทางหน่อยฮะใครที่
ฮาร์ดนำอยู่ฮาร์ดนำอยู่ฮาร์ดนำอยู่
ทีนี้ผมไปสร้าง shelter แบบ
ใช่ใช่ใช่
แถวๆนั้นน่ะแม่งจะเห็นไหมวะ
เดินห่างกันหน่อยนะเดินห่างกันหน่อย
อาร์มอย่าวิ่งนะตามไปให้คนนำไปนำไป
ดูระเบิด
ห่างกันอีกห่างกันอีกเหมือนเดิม
ให้ผมช่วยทำอะไรไหมครับตัดต้นไม้เลยไหม
แต่ดูระเบิดประตูหน้าบ้านด้วยมันเอามาวางหรือยัง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอลองไปดูเนี่ย
เราไม่รู้ไม่รู้
ได้ เดี๋ยวผมไปหาน้ำกินที่บ้านก่อนแล้วกัน
เฮ้ยแสดงว่ามันอยู่บ้านข้างหน้าอย่างนี้ผมมันเข้าไปได้ดิ
ใช่ครับมันอยู่ใช่ครับคุณใหญ่เข้ามาเลยครับมันไม่ได้อยู่ในบ้านใหญ่ครับเดี๋ยวผมกำลังเดินเข้าไปครับ
บอยใส่ชุดสีอะไรครับ
ผมบอกผมใส่ ชุดเสื้อสีขาวรองเท้าเห็นผมรองเท้าสีชมพูอ่ะจบเลยรองเท้าสีชมพูหมวกสีดำครับ
ให้บอยสะพายกีตาร์ไว้ก็พอ
คิดว่าเดี๋ยวไปเอาในบ้านมันเดี๋ยวมันกูหาทางเข้าบ้านไม่เจอสัตว์ลืมอีกแล้ว
โอเคหน่วยที่สองเคลื่อนพลตาม
ทุกคนครับมาบ้านฉากคือตรงข้างหน้าเรานะ
โอ้ย
นะครับ
แล้วตรง
ใครมี scope ไปไกลบ้าง
ตรงนั้นมีคนครับ
จะลงมือถล่มบ้านแล้วพี่
ชาร์จเลยก็ได้มั้งคนเดียวเรามีตั้ง6 คน
เดี๋ยวเราจะ
แค่ถึงนะเพื่อนผมพร้อมแล้วพี่
ไม่ถ้าชาร์จเลยมันจะเข้าบ้านไปเลยไง
ใช่
ฮัลโหลกูมา
เรายังไม่ได้เข้าบ้านต้องเข้าบ้านก่อน
ตอนนี้ขออย่างเดียวคือ
ให้บอยล่อไปให้ใหญ่ยิงก็ได้มั้ง
เช็คระเบิดเช็คระเบิดประตูหน้าบ้าน
ไม่ เช็คระเบิดก่อน
เออเช็คระเบิดหน้าบ้านก่อนดีกว่าตอนนี้
ขอทางเข้าอ่ะ
โห บึ้มบึ้มแป๊บนึง เหนือใต้ออกตะวันออกตะวันออก
คุณบอยเช็คแค่บ้านหน่อยครับ
เข้าบ้าน ดิเอาตอน
ทางที่เข้าเมื่อเช้าอ่ะ
รู้แล้วละกำลังข้ามนึง เอ้ยกูหนาวอ่ะอยู่ๆก็หนาวสัตว์
น่าจะแอร์แรง
ใช่แอร์แรง
กูหนาวทุกวันเลยบอย
เกมขยายไปขวาเลย
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยออก ไอ้เหี้ยหลงทางไปบ้านเฉยเลยแป๊บนึง
อันนี้คือบ้านมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เปล่าอันนั้นคือบ้านฉาก
นั่นมันบ้านฉากครับ
บ้านฉากหมายถึงว่าเป็นบ้านใน map
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ได้ map มันอยู่ถัดไปทาง south อะครับนิดนึง
ชั่วโมงเดียวนะ
เออ แป๊บนึงนะเอออ๋อเขามา ผม
เอ็มหยุด
ผมหลงทาง
อะไรคือชั่วโมงเดียว
มีเวลา raid
มันมีเวลาในการพักชั่วโมงเดียว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมัน
จำกัดไง ต้องให้ไวที่สุด
ก็ห้าม raid บ้าน
อ๋อ
ตอนนี้มันยังไม่3 ทุ่มหรอกก็คือเราจะเอาแค่ชั่วโมงเดียวจะพังของทุกอย่างให้มันจบ
กูถือขวานไว้อยู่กำลังไปแล้วนึง
ถ้ากูเข้าเกมตอนนี้ทันปะ
เช็คระเบิดให้
ครับผมเดี๋ยวผมกำลังเดินไปหน้าบ้าน
ถ้ากูเข้าเกมตอนนี้ทันปะ
แอดกูรู้มึงดูกูอยู่แอด
รู้
กูรู้ว่ามึงดูกูอยู่
เตือนมาตรงมาเตือน
กูรู้ว่ามึงดูกูอยู่
ถ้ากูเข้าเกมตอนนี้ทันปะ
ตอนนี้หน้าประตูหน้าบ้านมีระเบิดว่ะ
ทันแล้วก็ขับรถตามเลย
ประตูหน้าบ้านมีระเบิด
เดี๋ยวผมไม่รู้จุดเดี๋ยวดิเดี๋ยว alert ว่ะ
บังเกอร์ D4 อ่ะ มาตรงนั้น
โอเคฮาร์ดมึงฟังกูประตูหน้าบ้านไม่มีระเบิดนะประตูหน้าบ้านไม่มีระเบิดมันใส่ล็อกทอง3 ชั้นแล้วก็ประตูทางเข้าชั้นที่2ไม่มีระเบิด
ใครเอ่ยเคอร์รับไปเบนซ์ตามมาก็ได้นะพูดถึง
ข้างในมีระเบิดไหมครับคุณบอย
หรือจะให้ใหญ่ยิงระเบิดในบ้านเหรอแล้วก็ล่อมันเข้าไปเหรอหรือว่าไม่ต้อง
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดเราต้องดักคนที่อยู่ตรงฉาก สัก2 คน
แต่ไม่ก็สร้างเรื่องอย่างนี้ให้ คุณบอยเปิดประตูเรายิงคุณบอยปิดประตูไม่ทัน ให้เขาวิ่งหนีเข้าไปเราก็วิ่งกูตามเข้าไป
งั้นก็ได้นะครับ
แล้วอย่างนั้นคือบอยโป๊แตกเลยนะ
ไม่โป๊บอกแบบโดนยิงเจ็บปิดประตูไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
แป๊บนึงเน็ตหลุด
หลุดอีกแล้ว
เอ้า
แต่ตอนนี้ผมเดินมาถึงประตูรั้วชั้นที่3ในบ้านนะครับประตูมันไม่มีระเบิดครับประตูทางเข้าแต่ว่าข้างในเดี๋ยวผมไปเช็คอีกที
ไม่แต่มันมีล็อก3ชั้นไงฝั่งนี้ไม่ได้เอาอะไรงัดมาเลยไง
ผมเปิดให้ได้ไง
แต่คือเราต้องเคลียร์กับไอ้นี่ก่อน
วิลลี่ KTC อ่ะมันมีคนเดียวยิงได้เลยถล่มยิงเลยเดี๋ยวให้คุณใหญ่หรือเตียงให้หมดข้างใน
โอเค เดี๋ยว
ตอนนี้ให้ใหญ่ทำงานข้างในไปก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวขอเข้าไปดูระเบิดก่อนว่าบน foundation มีระเบิดหรือเปล่า
แป๊บนึงนะกำลัง
บนถนนมันจะไม่มีระเบิดครับก็ แต่มันก็เสี่ยง
แต่ถ้าขับมาบนถนนมันจะเห็นเลยเว้ยมันจะรู้เลย
ใช่
ถ้าไปตามถนนนะจะไม่มีระเบิดนะผมว่า
ใช่แต่ว่ามันอยู่บ้านฉากตรงหน้าถนนมันจะรู้
รู้แล้วไงมันมาคนเดียวเอง
ใช่ไหมคุณใหญ่เห็นใช่ไหม
ยังไม่ได้เข้าไปครับยังไม่เข้าเกม ไม่ได้เข้าเซิร์ฟถึงผมรอคุณบอยเนี่ย
อ๋อในเซิร์ฟมีคนเดียวเหรอ
ไม่มันคือมันรอมึงเพื่อที่ยืนยันว่าใน formation นั้นมีไอ้นี่หรือเปล่า
โอเคกำลังเข้า คุณใหญ่มีขวานติดมาปะ
มีครับมี
สุดยอดจะเป็นอย่างนั้น กำลังรีบเข้าแม่งทำไมเกมมันต้องมาเน็ตต้องมาเน็ตหลุดด้วยวะสัตว์ ไอโฟนแม่ง
เฮ้ยไอ้งูสองตัวนั้นอ่ะ มึงติดกันกันแล้ว
อันนี้คืออะไร
แยกกันครับแยกกันครับ
โซนนี้ยังไม่มีระเบิดเดี๋ยวข้างหน้าน่ะ
ผมยัง
ใช่แล้ว
เออ อันนี้คือมาถึงใกล้ๆแล้วใช่ปะ
คือจะอยู่ติดอยู่ตรงบ้านฉากเฉยๆตอนนี้คือยังไม่เคลื่อนคนเข้าไป
ยังไม่ได้เข้าไป
บอกว่ามันจะยังไม่รู้ตัวนะ
เดี๋ยวมานะ
เออ
หรือไม่สร้างสถานการณ์ตรงบ้านฉากก็ได้เดี๋ยวผมไล่
เออได้นะ ได้นะมันอยู่คนเดียวด้วย
ในบ้านต้องทำไง
ก็เดี๋ยวให้คุณใหญ่ทุบเตียงก่อน ตอนนี้ผมหลุดออกจากเกมอยู่คุณใหญ่ทุบเตียงได้เลยนะจริงๆแล้วอะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนอื่นที่มันตามเข้ามาในบ้านแล้วคุณใหญ่เอาอยู่ใช่ไหม
ใช่คุณใหญ่
จังหวะนั้นไม่มีใครเข้าไปได้นะเพราะว่าไม่รู้ระเบิดตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวผมกำลังเข้าครับแป๊บนึง
ใช่เพราะตอนนี้คือต้องรอบอยเข้ามาเพื่อเปิดประตูให้พวกเราเข้าไป คือหนึ่งคือเราต้องเคลียร์กับไอ้คนนั้นก่อนสองคือเราต้องเข้าประตูบ้าน
อืม
เอ้ย add shelter นี่มัน60วิใช่ไหม
เออใช่ เรา60วิ
ได้งั้นถอนเตียงแม่งนี่แหละ60วิ
ใหญ่ดูดีๆนะเผื่อมันโผล่เข้ามา
ปั๊บปั๊บปั๊บกำลังเข้าเดี๋ยวดูให้
บ้านมันโล่งไปแล้วไง เพราะว่า
ใช่ แต่ว่าอันนี้ผมรู้ว่าเตียงของ C4 อยู่บ้านที่เขียนว่า keep out นะ
อืม
มันจะ
เอ้ยไม่มีแล้วบ้านนั้นไม่มีแล้วบ้านนั้นไม่มีบ้าน ตรงนั้นไม่มีบ้านแล้วเพื่อน
อ้าวไม่มีแล้วเหรอ
ใช่มันไม่มีบ้านแล้วมันไม่เป็นบ้านแล้วมันเป็นกูทำลายไปแล้ว
มึงทำลายอีกรอบเหรอ
ไม่ cabin ไม่คือตู้มันอยู่ใน explosive เว้ย C4 มันอยู่ใน explosive
ไอ้นี่ไง formation
กูเห็น
คือ
มึงเข้าใจ
บ้านแตก
ตู้ระเบิด C4 อยู่ในตู้ที่ชื่อว่า explosive ส่วนไอ้ตู้ที่ชื่อว่า C4 อ่ะมันเป็นตู้ของชื่อคน มันมีคนที่ชื่อว่า C4
ไม่ใช่
C4 อ่ะ
กูพูดถึงไอคนที่ชื่อ C4 มันเตียงมันอยู่ในนั้น
อ๋อเออเออแต่ว่าไม่ได้เป็นฝักมันเป็น formation เปล่าๆแล้วไม่มีอะไรเอ๊ะเข้าเกมอ้าวเฮ้ยหลุดว่ะ connection lost อีกอ่ะ
เอากรรม
โอ้พอเข้าได้แล้วก็ connection lost อะไรของแม่งวะแล้วบอกเลยว่าพอ connection lost เสร็จแล้วกว่าจะรอเข้าอีกโคตรยาว
เอาอย่างนี้นะ งั้น คุณบอย
ครับ
วิ่งไปที่ประตูหน้าที่จะเข้ากัน ดึงกุญแจทองออกให้หมด
ครับ ครับ
แล้วเราเข้าไปชาร์จไอ้บ้านฉากเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมพอผมดึงกุญแจเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณฮะ
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชาร์จไอ้บ้านฉากนั้นยังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
มันจะอยู่ในบ้านอ่ะก็ค่อนข้างระวังหน่อยนะพวกคุณอาจจะไม่เห็น
ขอ sniper คนหนึ่งครับส่องบ้านฉากให้หน่อย
ไม่ได้เอา sniper กันมาเลย
ยิงกดก็ได้มั้ง
เออยิงกดก็ได้นะเออ
เดี๋ยวพึ่งนะ
ยิงกดแล้วก็ไปชาร์จ
ยิงกดแล้วก็ชาร์จ ยิงกดไกลๆแล้วก็
ไม่มีที่หลบเหรอ มีที่หลบปะวะ
ยิงกดสองคนชาร์จสี่คนอะไร
ก็บ้านฉาก
มีระเบิดปะ
ไม่มีเออเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงบ้านฉากมีนะมีระเบิดนะ
เอ้าชิบหาย
เดี๋ยวเข้าไปดูให้เดี๋ยวเข้าไปดูให้
หายแล้ว
แต่รู้สึกว่าระเบิดบึ้มๆเลยอะ เหมือนไอ้คนนั้นเขาฟาร์มมาแล้วแบบเขาก็ซัดอะเขาก็วาง
บอกให้เขาหมอบลงก่อนใช่ไหม
ได้ได้ได้
แล้วก็หาเชือกคาบเชือกไว้แล้วก็มัดเขาไว้คน
ดีดีดี
แล้วบอกว่าเดี๋ยวผมไปเอง
<laughs>
ถ้าบ้านฉากมีระเบิดอย่างนั้นเราเข้าไปเราเละ
ใช่
แต่กูมีเน็ตอยู่3ลูกให้กูปาเข้าไปปะ
อ๋อยังก่อนก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ระเบิดที่พื้นได้
นะพี่ใช่
มันเคลียร์ระเบิดที่พื้นได้ไหมล่ะ
เรื่องตอนนี้เข้าเกม
วันเดอร์แลนด์เขาบอกว่าให้ปาระเบิดไปที่พื้น ที่มันวางระเบิดไว้มันระเบิดมันจะเคลียร์
วิลลี่ KTC เข้ามาอยู่ ตอนนี้วิลลี่ KTC อยู่หน้าบ้าน
อ๋ออยู่หน้าบ้านแล้ว
สวัสดีครับ
หน้าบ้านงั้นตามดิ
ผมบุก
เราเคลื่อนปะ
เคลื่อนดิ
มันเข้ามาข้างในละมันเข้ามาข้างในละ
เคลื่อนดิใหญ่ใหญ่เข้าไปข้างในแล้วนะ
ให้อันนี้นำดิ
ฮาร์ดนำดิ
ฮาร์ดนำ
ระเบิด
เดี๋ยวนึงให้กูออกไปดูระเบิดกันเปล่าตอนนี้มันอยู่ในบ้านนะ
ให้กูดักตัวข้างนอกให้ไหม
ก็แค่
อ๋อจะย้ายบ้านนะครับ ไอ้ตอนนี้มาคุยกับกูอยู่ตอนนี้มาคุยกับกูอยู่ไม่เป็นไร
กูรู้
ซอมบี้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 
ก็ โดนมีปัญหานะฮะบึ้มๆเลย ตอนนี้กูกำลังเห็นเดี๋ยวความสนใจ
ใหญ่อยู่ไหนอะ
นี้ผมเกิดได้ยังอ่ะ
มันอยู่ในบ้านครับ
ห่างๆไปหน่อย
แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดมาแล้วมันจะเห็นคุณใหญ่ป่ะนะ
เดินตามแนว ผมตามแนวไปเลยเดินเดินเอาจ็อกก็ไม่จ็อกก็วอล์กเลย
drink
กูแหลกมา มอน
ไม่
frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตก
ชวนมันไปฟาร์มหน้าบ้านไหมอ่ะคุณบอยแล้วก็
ได้
ให้คนนั้นแต่อย่ายิงคุณบอยนะ
ครับ
คุณบอย
ผมไม่เนี่ย
เท่าไหร่
อันนี้ เดี๋ยวไปแต่งเติมหน้าบ้านบ้านฉากใช่ไหมคุณเข้ม
ตุนคานตามเพื่อนไป
ไปทำบ้านฉากข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ไม่เดินตามเพื่อนไปเดินตามเพื่อนไป
เดินเป็นเส้น
ใช่ใช่ใช่
หาช้าหน่อยหาช้าหน่อย
อ๋อโอเคฮะเดี๋ยวผมก็อยู่แถวๆนั้น มันใส่หมวกสีมันใส่หมวกไอศัตรูของเรามันใส่หมวกเขาเรียกว่าอะไรหมวกแฮทอะหมวกตกปลาผมใส่หมวกผ้าพวกไหมพรมหมวกกลม
มีกีตาร์ไหม
ผมไม่มีกีตาร์กูใส่หมวกสีดำเดี๋ยวไปเอากีตาร์มาถือก็ได้นึง
นิ่งไว้
ตอนนี้เราต้องระวังระเบิดรอบนอกบริเวณนี้ว่ะ
เดี๋ยวกูเดินออกไปดูให้
กูก็กลัวเหมือนกันตอนนี้ในป่า
เอาทุกคน
น่ากลัวนะ
ไอตรงที่มี sandbox มันคือธงนะ
มันคือธงใช่
เข้าใจ
โอเคบอกทุกคน
ไอที่ sandbox กระสอบทรายอ่ะมันคือมันเอากระสอบทรายทับธงไว้
ประตูตรงนี้ไม่ได้ล็อก
ก็คือบริเวณนั้นมันจะวางระเบิดไว้หมด แต่บริเวณที่เราอยู่เนี่ยยังไม่รู้ว่ามันมี sandbox ด้วยหรือเปล่า
อ่าฮะ
ตอนนี้อยู่ตรงบ้านฉากกันเหรอ
อยู่ทาง
อยู่ป่า
ใช่อยู่ข้างบ้านฉาก
กูใส่เสื้อขาวใส่ถือแบนโจกำลังวิ่งไปดูก่อนว่าบ้านฉากระเบิดเยอะหรือเปล่าแต่ตะกี้ลองกดที่ขวาแล้วแบบบึ้มๆเลยเดี๋ยวขอดูอีกทีเพื่อความชัวร์นะ ถ้าสมมติแบบเดี๋ยวมึงขอดูอีกทีว่ามี on กี่คน วิลลี่ KTC โอเคคนเดียวกูว่ามันไอสัตว์
จริงๆมึงยิงทิ้งกันได้นะ
เอ้ยกูค้าง
เอ้า
CPU 100ไอ้เหี้ย ต้อง
แล้ว
ยังไงดีวะ ทำไงให้ CPU มันไม่ร้อยวะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้ แม่งเอ้ย
Google Chrome มันปิดทุกอย่างเลย
ปิด Google Chrome อ่ะ Google Chrome มันจะดึง
ผมไม่ได้เปิด Google Chrome ครับอันนี้ผมเปิด Discord ปกติครับ
ลองเช็คที่ Task Manager ครับ
ครับTask Manager
แล้วดูตรงเปอร์เซ็นต์ที่อะไรมันใช้เยอะที่สุดอะ
Process หรือ performance อ๋อโอเค
ใช่แล้วกด End Task ไปเลย
มันก็ 0% 0.1 0.4 อ่ะมี2 SCUM เนี่ย
SCUM วิ่ง100ใช่ไหม
2 20
SCUM วิ่ง10ผมกด N แล้วมันไม่ยอม N ให้ว่ะ CPU ผมวิ่ง 34 33% ผมก็งง N SCUM ไม่ได้เปรต โอเคได้ละ
มันลอยเพราะ SCUM ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันลอยเพราะ SCUM ฮะแล้วก็น่าจะเป็นที่เพราะว่าอินเทอร์เน็ตด้วย เพราะว่าตอนที่เล่นหอบเนี่ยนะไม่เป็นไรเลย
ว่าน่าจะเป็นไวรัสหรือเปล่าไม่ก็ Windows Update อะ
ไม่นะ Windows ไม่ได้อัปเดตนะ
ไม่รู้ละกำลังเข้าเกมนะครับทุกคน
ตามมา
คือตามมาได้ปะพูดถึงฮะ
ยังเข้าไม่ได้เลย
ตอนนี้คน on กี่คน
รอ confirm จาก agent คนเดียวนะผมจะเข้าไปเลย
ตอนนี้คน on 28 คนทั้งเซิร์ฟ
28
แต่ทั้งเซิร์ฟตอนนี้มี20กว่าคนนะ
28
มึงต้องการให้กูเลือดเย็นว่าแบบยิงปืนปุ้งแล้วก็อุ้ยขอโทษครับปืนลั่น
ไม่คือจังหวะนั้นมันต้องเห็นเราแล้วแหละ มึงพอสมมติว่ามึงจะยิงมันใช่ไหมมึงต้องบอกว่าเฮ้ยคน
เออ
ก็ยิงมัน
ผมเจอคนแล้วพวกเราก็ชาร์จไปเลย
ถ้าเราเอาไม่ได้ก็ให้บอยยิงให้
ถ้าเรา
เดี๋ยวไปจัดฉากเดี๋ยวไปจัดฉากพาพวกมึงเข้ามาก่อน
ไอ้เหี้ยนี่กูเล่น Call of Duty เหรอวะ
เข้าเกมได้แล้วคุณทำยังไง
นอนนิ่ง
เข้าเกมได้แล้วเหรอ ขับรถมาทางบังเกอร์ดีสี่
อ๋อนึกว่าอยู่ในบ้าน
อยู่ที่บ้าน
จากบ้านเราอันนั้น
จากบ้านเราไอเวนอยู่บ้านเรา
ผมนึกว่าอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวมดขึ้น
ถือของมาให้น้อยที่
เดี๋ยวมดขึ้นอยู่นี่มดไม่ขึ้น
อยากได้ CPU อ่ะอยากได้
เอา แบตมาเผื่อกูด้วย
PC แรงๆ PC แรงๆสักเครื่องกูจะฟินมากเลย
ก็คือเบนซ์วิ่งตรงขึ้น north มาติดกำแพงเลยอะติดกำแพง map ไปเลย
คือ ให้กูเดินขึ้นไปอะ
ขับรถไปดิ
ขี่รถมาก็ได้
ขับรถ มา
รถไม่ขี่รถมาเลย
คือจุด บ้านมันอยู่
จุด drop
ครับบอกเลยอัม
จุด drop รถเราอยู่ติดกำแพงระหว่างบังเกอร์ กับเส้นขาวฝั่งใกล้จะไปถึง D3 เห็นไหมเส้นขาวที่มี จะงอยหน่อยหนึ่งอะตรง D4 เห็นไหม
โอเค เข้าเกมมาแล้ว
อะไรนะ
เข้าเกมมาแล้วบ้านฉาก
อ่าเส้นขาวเส้นขาวจะงอยเส้นขาวจะงอย
อย่าง นี้นี่เบนซ์ดูใน Discord นี่เราส่งจุด drop ให้ดูละ
เส้นขาว
โหยตรงบ้าน
บ้านฉากว่าไง
ฉากบ้านฉากว่าไงอ่ะบ้านฉากมันจะมีแป๊บนึงนะฮะ
อันนั้นคือจุดอันนั้นคือจุดที่กูต้องไปเหรอ
ผมไปลอง
ใช่จุดที่ต้องเอารถไปจอด
อ๋อโอเคบ้านฉากมัน
คือ แล้วกูจะไปจอดรถตรงนั้นน่ะ
อ๋อ โอเคบ้านฉากไม่มีปัญหา
กูต้องผ่านทางไหน
บ้านฉากไม่มี
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวมึงจะเห็นพวกกูเอง
ระเบิดใช่ไหม
บ้านฉากไม่มีปัญหาคือมัน
ถ้ามึง
ไม่ถ้าอยู่ๆกูขับรถไปมันก็ได้ยินเสียงเออดิ
วาง
คือมึงมาทางสนามบินดิ
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงขอบอกขอพูดอะไรก่อนบ้านฉากไม่มีปัญหากับมันวางกับดักไว้ในโรงรถไม่ได้วางไว้ข้างนอกรอบๆกูไม่รู้ว่าวางไว้ในโรงรถเพื่ออะไร โอเค
อ๋อ
กับดักนี่โดนเหยียบ
โอเค
อ๋อ
ตายเลยปะ
เดินได้เรื่อยเลยเดินป่า
เช็คข้างในให้หน่อยครับคุณบอย
ข้างในได้ครับได้ได้ได้
ผมพร้อมจะเข้าแล้ว
ได้ครับได้
โอเคครับ
แต่ตอนที่อยู่ข้างในผมกดคลิกขวาก็ไม่ได้เจอระเบิดแล้วนะโอเค
ตอนนี้มันอยู่ในบ้านใช่ไหมบอย
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านมันสตาร์ทรถไม่รู้จะไปไหนนะ
เอ้ยข้างหน้ามี อ๋อมึง
อ่ะรอมัน
เดิ
ออกไปรอมันออกไป
นเข้าบ้านใช่ไหม
รอมันออกไปก่อน
เออกูเดินเข้าบ้านกูถือกีตาร์แบนโจเนี่ยมันสตาร์ทรถไปไหนไม่รู้อะ
นอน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 
สตาร์ทรถไป
งั้นเข้าเลยนะ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะเปิด night vision แป๊บตรงนี้ประตูนี้ไม่มีระเบิดครับไม่มีระเบิด
คือมึงเอาบริเวณหน้าบ้านอะตรงตั้งแต่ตรงกระสอบทรายไปอะ
ไม่มีระเบิดเลยตรงนั้นโล่งตรงนั้นโล่งวิ่งมาได้เลยไม่มีเออชัวร์อ่าโอเคโอเคโอเค
ให้พวกมึงวิ่งได้ เอาให้ชัวร์ก่อนไปเช็คให้ชัวร์ก่อนตอน
บางทีมันมองไม่เห็นนะถ้าพ้นระยะไปแล้วอ่ะ
ใช่ มันพ้นระยะมันจะมองไม่เห็น
เออ มีหนึ่งลูกแค่ตรงรั้วแต่ว่า
ตรงที่มึงบอกกูใช่ไหมตรงข้างรั้ว
เออข้างรั้วแค่นั้นลูกเดียวอันนี้กูวิ่งเช็คเนี่ยตรง
เนี่ยบอยคุณบอยเอ้ย ถ่ายทอดสดได้ไหมครับ
ผมถือกีตาร์
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะขึ้น
เดี๋ยวหลุดอีก
CPU 100% อีก
เดี๋ยวหลุด
เออโอเคโอเค
เอางี้นะผมอะ
แต่
วางระเบิดไว้ตรงประตู หน่อย
แต่หน้าทุ่งไม่มีอะไร
อย่าเดินเลาะ foundation นะครับ
ทุกคนเห็นกูใช่ป่ะเห็นกูอยู่ตรงหน้าทุ่งใช่ป่ะ ทุกคนเห็น
ตอนนี้พวกกูหมอบอยู่เพราะว่ามึงบอกว่ามันขับรถออกไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อมันไม่ได้ขับรถมันสตาร์ทรถแล้วมันอยู่ที่เดิม
น่ะคนนี้กระโดดนั่นคือเหมือนกัน
ใครวิ่งในป่าวิ่งแล้วกระโดดอะ
อ่าวิ่งวิ่งแล้วกระโดดคือมันนะครับ
เอามันเหรอ
โอเคเนี่ยผมอยู่หน้าประตูเปิดประตูแล้ว มันวิ่งมาเข้าประตูครับผมครับผม
คุยไปก่อนรอได้รอได้
อ๋อไปเล่น PUBG ใช่ไหมโอเคได้ครับได้บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมเข้าบ้านให้
เชียบ
เชียบ
โดนแน่
ไปเล่น
เล่น PUBG
ไปเล่นได้ถูกเวลามาก
โอ้ยบน foundation ใช่ไหมครับบน foundation ไม่มีระเบิดครับผมคุณใหญ่จะมีระเบิดแต่แค่ตรงธง
มันจะมีระเบิดกูสองลูกตรงข้างล่าง foundation ตรงขอบ
ไม่แต่คุณใหญ่เห็นคุณใหญ่เห็นกูไม่เห็น
คุณใหญ่ไม่เห็นเพราะว่า
ใหญ่ไม่เห็น
เราไม่ได้
เป็นระเบิดนอกตัว มันเป็น
แล้วจะไปเดินตรงล่าง foundation ทำไมอ่ะ
ก็คือ
ก็เดินบน foundation กัน
อย่าเดิน foundation นะโอเคเอ้ยอย่าเดิน
เข้ามาละ
foundation
ข้างล่างโอเค
เฮ้ยมันดิดออกแล้วเว้ยมันดิดออกแล้วเดี๋ยวกูไปเอ้ยมันอย่าเพิ่ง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 ไม่เห็นชื่อมันเฉยๆแต่ว่าในเกมมันไม่มีอยู่ ในเกมมันยัง on อยู่แต่แค่ไม่เห็นชื่อมัน
เฮ้ย
คุณใหญ่เห็นผมในบ้านปะ
เดี๋ยวผมกำลังโหลดอยู่ครับ
โอเคเอ๊ะเดี๋ยวผมเดินไปเช็คมันอีกทีดิผมไม่เห็นชื่อมันเฉยๆผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะอ๋อเห็นชื่อแล้ว
เมื่อกี้เขาไม่ได้ในบ้านเหรอ
โอเคนะตอนนี้คือเราจะเอา C4 ออกมาปืนมีใครจะเอาปืนอะไรไหม
หยิบได้หยิบ
Barrett หกกระบอก
ให้หยิบ
ได้หยิบเลย เอารถมาขนเลย
หยิบได้หยิบแป๊บนึงตอนนี้มันอยู่ในนี่อยู่ตอนนี้มันอยู่ในเกมอยู่
สุดท้ายคือเราต้องคือหลังจากเรารื้อหมดทุกอย่างแล้วเราจะพังรถออกให้หมด
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วมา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 ออกมาเลยมันออกแล้วเร็วมันออกแล้วเห็นกูป่ะเห็นกูป่ะ
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยนำไป
เห็นกูป่ะ
ไปเลยไปเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปเดินไปทีละคนแล้วเดินตามลำลายไปนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบึ้มบึ้มหมดเลย
เจอกันหน้าประตูเดี๋ยวเปิดประตูให้
วิ่งบน
ถนนนี่
ถน
ใช่ไหม
ถนนไม่มีระเบิดครับ
แต่วางระเบิดไม่ได้
กีตาร์รอเดี๋ยวกูดีดกีตาร์ฉลองรอ
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมบอยจะไม่ได้
บอยมาเช็คก่อนบอยมาเช็คให้หน่อยบอยมาเช็ค
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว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 มามามา
เดินมาใกล้กว่านั้นหน่อยเดินมาใกล้กว่านั้น
อย่าเพิ่งหยุดหยุดหยุดก่อนทุกคนหยุดจังหวะกูจะไปถึงหยุดหยุดแล้วหมอบพี่ปอนโทษนะพี่เสียงดังหน่อยครับผมมันเป็นในอารมณ์พี่โทษที
ในอารมณ์
เช็คหรือยังเช็คระเบิดหรือยัง
เช็คแล้วไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีมา
น้ำน้ำไปน้ำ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 
มามามา
เป็นแถวเลยเป็นแถว
มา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 เดินได้เลยตรงนี้ไม่มีระเบิดเลย ตรงนี้ไม่มีระเบิดเลย
เอารถเข้ามาได้ไหมเอ็มไปเอารถมา
เอารถเข้ามาได้แต่ว่าจอดได้แค่หน้าบ้านนะแล้วก็ถ้าจะเอารถมาจอดตรงหน้าบ้านอ่ะขับมาทางขวาทางนี้
เอ็มมี skill ขับรถป่ะน่ะ
ตรงบริเวณนี้นะ
เลือดศูนย์เลย
จอดตรงนี้นะ
เดี๋ยวเอาไปก็ได้
เออเออเออ
แนะนำว่าให้จอดบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ที่กูยืน
ว่า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เดินออกไปถ่ายดีกว่าไหมไว้
อยู่ไหน
เดี๋ยว mark ให้เดี๋ยว mark ให้ไม่มีระเบิดใช่ไหมผมเอาของ
เพื่อ
เออมอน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 
นี่ครับ
มอนมอนไว้
เพื่อ
มอนเห็นกูแตกป่ะมอนเห็นกูแตกป่ะ
ทำเตียงทำเตียง
เห็นเห็นเห็นตอน
เตียง
นี้กูแหลกเลย
เอ้ยหยุด
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
โหลดแต่แม่งโหลดโคตรช้าเลยยันแม่
มีระเบิดป่ะตรงนี้
ไม่มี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 ตามเดินเข้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเฉยเฉย
เออ
คือ
มอนจะไปเดินฝั่งขวา
ไอจุดนี้คือระเบิดนะครับ
ครับ
ใครโดน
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 ใหญ่เหรอ
อย่าโดนเหรอ
ใหญ่ปะน่ะ
ไม่นะ
ตรงนี้ระเบิดนะตรงนี้ระเบิดนะตรงนี้ผม mark ไว้อะ
โอเคครับ
เอ็มโดนเหรอเอ็มโดนดิ
คนอื่นปะตีอื่นปะ มีตรงไหนครับคุณนัท
ผม
ตรงไหนคือระเบิดครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ็มโดนระเบิดเหรอ
เสานี่เหรอ
เฮ้ยเนี่ย
เปล่าครับ
เอาเนี่ยจริงๆอยากใช้รถมันก็ได้นะเว้ยใช้รถมันก็ได้
ไม่ต้องรถมา
ใช้รถมันได้
ดึงกุญแจออก
ใช้รถเออดึงกุญแจออกอ่ะดึงกุญแจออกให้หมดละอ่ะ
ไม่ต้องรถมาไม่ต้องรถมากลับมา
กุญแจออกให้หมดละ
ทำไมกูโหลดช้าจังวะเนี่ย
อันนี้คือระเบิด
ไม่แล้วใครโดนระเบิดเมื่อกี้เนี่ย
คันนี้ใช้ได้
ถอยออกมาแล้วก็ยิงทิ้งใช่ไหม
ตรงนี้เข้ามาเข้ามาไม่มีเดินเข้ามาตามกูมาได้เลย ตามมาตามมา
ได้ไหม
ประตูที่มึงเปิดประตูที่มึงเปิดไว้คือเข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ไม่มีระเบิด
ประตูกลางใช่ไหม
ผม
เออเนี่ย
ไม่ได้ผม
ประตูที่เปิดไว้เข้าได้
โอเค
กูไม่เหยียบกูไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็เนี่ยพอขึ้นมาบน foundation ก็ปลอดภัยแล้วซัดเลยเพื่อน
ฝั่งซ้ายคือระเบิดนะตรงที่มีแล้วฝั่งขวาตรงนี้ก็มีแต่ไม่รู้
อุ้ย
เหี้ยใครโดนเนี่ย
อุ้ย